8 มีนา 2564 นะครับ
ทำหรอ
ทานกินข้าวครับ ทีมงานครับ มากันเยอะเลยนะครับ
มาจากสุโขทัยวะ
มาจากสุโขทัยก็มีนะครับ หลายทิศทางนะครับ ในนี้รอบที่สองแล้วครับกับข้าวมื้อนี้
ได้คู่แล้ว
ลุ้นนกก็ลุ้นนะไม่รู้ว่าทานข้าวจะอิ่มหรือเปล่า <laughs> นกก็เข้าหา นกต่อ
ผมบอกว่ากล้วยริวอ่ะ
มีหลายตัวครับหลาย
ริวตัวไหนเขาประมาท
ทีมงานใหญ่นะครับ
ผมไว้หลังรถมันฮ้อนเหรอฮะ
นกกำลังเข้ากบแล้วครับ
นกป้า
เสียง นกใหม่เข้าหาแล้ว
ได้วันก่อนอ่ะฮะ ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป เนี่ยก็ทำเป็นว่า
เนี่ยแล้วเนี่ยเจ้าคนเฝ้าสวนไหมนี่
ไปเลยดิซื้อไก่ตัวดิ
<laughs> เอาเลย
ที่ว่าดีๆเอา
มาละมาละ
ดีๆเอาตัวไหน
เจ้ามันอยู่อ่ะ
จะขายตัวไหนว่าไหมได้จะซื้อไปโจนไก่
เพิ่นเลี้ยงไก่เลยเห็นน้องในเฝ้าสวนเนี่ยกะ
ว่าเจ้ามันมีป่ะ
เนี่ยกับน้องเฝ้าเนี่ยกะ
โอ้ไปตั้ง
คนดูแลเนี่ย
เขาตั้งนกไหนหรอกนายบอก
เดี๋ยวซื้อไปตีเล่น
ไหนนกไก่